สวัสดีจ้าพี่น้อง มาดามสุ่ยสาวเมืองสกลนคร Channel จ้า สิพามาชมตลาดนัดคลองถม อ่าหมู่บ้านดงคุ้มเขาค่ะหน้าโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติค่ะอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ค่ะ ตั้งแต่เริ่มค่ะพี่น้องจ้า อันนี้ท้ายรอบนอกให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ พูดยาวไปฮอดพุ่นจ้ะพี่น้อง ค่ะ ตลาดนัดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวชี้ย่างตั้งแต่เริ่มต้นทางนี้ไปค่ะพี่น้อง เริ่มต้น เริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้ไป มีทางย่างไปบ่ล่ะพี่น้องจ๋า แตงโมค่ะนี่ แตงโม <laughs> มีแตงโม นี่หน่อไม้ นี่ปลาค่ะ ผักคำจอง คุณป้าผักพายคืองามแท้ค่ะมื้อนี้
จ้างามอยู่จ้า
เดี๋ยวหนูกลับมาเอาเด้อจ้ะเด้อ จ้ะ มัดละสิบบาทคือเก่าเนาะจ้ะเดี๋ยวหนูกลับมาเอาเด้อจ้ะเด้อหนูย่างไปทางพุ่นก่อนจ้ะ
ปลาดุกนาเด้อจ้า
โอ้ยปลาดุกนา
ค่ะปลาดุกนาปลาเข่งนาจ้า
ปลาเค็งพร้อมเนาะจ้ะเนาะ
จ้าปลาเข่งนา
ปลาเค็งนาบ่จ้ะ
ค่ะ น้ำแห้งค่อนให้นาแล้วก็ซาเอาละบัด
บ่จ้ะอ๋อเดี๋ยวหนูกลับมาเด้อหนูย่างไปทางพุ่นก่อนจ้ะจ้ะ
จ้า จ้า ยังไม่ได้เบิด ดุกนาเด้อค่ะเด้อดุกนาเด้อจ้า
คุณยายสวัสดีจ้า
บาทค่ะสวัสดีค่ะมาแม่นาง
ค่ะ จ้ะเดี๋ยวหนูมาเอาเด้อเดี๋ยวหนูกลับมาก่อนหนูย่างวนรอบตลาดก่อนจ้ะ
อ่าอ่าตามสบาย
จ้ะ จ้ะ คุณยายปลาส้มบ่จ้ะอันนี้
บ่ปลาแห้งจ้ะปลาเด็กปลาตากมื้อเช้านี่บ่ทันได้แห้งคัก
อ๋อ อ๋อจ้ะอันจุดโปมบ่ค่ะอันนี้
จ้าที่โปก
อืมจุดโปม ปลาร้านัวๆค่ะอันนี้ปลาแดกนัวๆอื
เอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อนะครับกับหลายผู้หลายคน บอกต่อกันไปว่าสั่นนะครับ
เห็ดฟางค่ะ
ดีอีหลีสุดยอดอีหลีกับ
ผักกันจองนะจ๊ะพี่น้อง
ยาสีฟันแก้ปวดฟันทันตรัก
มีสุอย่าง
กล่องสีแดงๆเขาบริโม
อันนี้แม่นหยังเนาะค่ะเนาะ
เด้อครับเด้อของเขาดีอีหลี
มวยก็ถือเจ้าน่ะ
อันนี้ปลาข้อค่ะพี่น้องจุดโปมก็มีปลาข้อก็มีเนาะ ปลาข้อนา
ก้อนละสามสิบค่ะจุดโฟมห้า
อ๋อ
เอายาสีฟัน
สิบ
จ้ะเดี๋ยวหนูกลับมานะจ้ะเด้อ
แก้ปวดฟันทันตรักมาฝากพี่น้องผู้ใดเป็นแขวแมงเขียว
คุณตาได้หยังเนาะคือหลายอย่างให้คุณตา
โอ้ยหมก
เขียวหายหรือเป็นโรคเหงือก
กล้วยกับกล้วยกล้วยกินของพ่อมา
จ้ะ
เฮ็ดให้แขวโยกแขวค้อน
เออ
หรือมีกลิ่นปากยามเศร้าๆซื้อไปใส่เด้อยาสีฟันสมุนไพรทันตรักกล่องสีแดงๆใช้เพียงนิดขจัดสิ้นปัญหาเรื่อง
อันนี้ก็อันนี้ก็ปลาข้อเนาะ ปลาข้อนะอุ้ย อ๋อบ่ ปูคืองามแท้น่ะ เมื่อเมื่อนั้นซื้อแล้วอยู่ตลาดพังขว้าง
หาซื้อได้
ครับผม
เออที่ทางมาซื้อแล้วถุงหนึ่งจ้ะแมน
ตามร้านค้าใกล้บ้านเด้อหรือจำหน่ายทั้งปลีกและส่งตรงไปที่
อันปูหยังก็นี่
ปูนา
ปูน้ำบ่
ร้านยิ่งยงเภสัชบขสเก่า
ปูนาบ้านบ้านเฮานี่แหละ
อืมเมื่อนั้นหนูซื้อกับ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 หน้าหนูเอาไปเอาไปดอง
ร้านยาทรงไทยสี่แยกป้อมตำรวจร้านอุไรวันเภสัชอำเภอพังโคนร้าน
จ้ะ
ใส่รองเท้าบน
ชัยวัฒน์เภสัชทุกสาขายาสีฟันสมุนไพรทันตรักใส่แล้ว
มันก็บาท
อันนี้ข้าวเหนียวไหมบ่จ้ะ
บ่ค่ะเขาเก่าค่ะอ่อนๆ
อ๋อจ้ะ เอาแหนี่ก็ขายบ่จ้ะ
แม่นค่ะเก้าร้อยเจ็ดสอง
อ๋อ อันเท่าไหร่ก็
เก้าร้อย
อ๋อแห
ค่ะ แม่สีชมพูเคยเห็น
บ่เคยเห็นค่ะแหสีชมพูค่ะพี่น้องค่ะ
น้ำเขียว
แหไว้บ้านป่าค่ะ
อันนี้มันน้ำเขียว
จ้ะ เออ
ว่าเห็นผลอีหลีเอามาขึ้นพ่อแม่พี่น้องเลยนะครับ
อุ้ยอันนั้นเพิ่นเพิ่นสิออกไปแล้วเนี่ย คุณป้าคะ
ฟังแก่
น้องน้องอบบ่ออกบ่อ๋อผูกแอวไว้แล้ว
แดงเด้อจ้ะเด้อ
มัดเอวไว้อยู่
ผูก
ทีละบอลต้อน
มัดแอวไว้แล้วติ
ครับ
โอ้ยเนาะปลาดุกน้ำมีแต่โตเป็นตะกะลังแซ่บเนาะค่ะพี่น้องมัดแอวไว้แล้วว่าซั่น
ได้แล้ว เอามาขึ้นเลย
อืม
ครับ
นี่นะปลา
เอามาขึ้นนะครับที่ตอนยาสีฟันเอามา
ไม่
ครับ
มันไม่ออกเพิ่นผูกแอวไว้แล้วว่าซั่น
ซื้อไปใส่แล้วนะครับปวดฟันบ่หายเหงือกบวมบ่หายกินปากซื้อไปใส่แล้ว
ผูกไว้แล้วว่าซั่น หมากไม้ผลไม้
เอามาขึ้นครับซื้อบองใดขึ้นบองนั่นผมพี่น้อง
ให้พี่น้องตลาดค่ะ
ไหมคะเนื้อหมูโลเก้าสิบบาทนะคะหยิบจับ ไก่ใต้น้ำชุดละสามสิบค่ะ
อ๋อจ้า
น้ำหวานขวดละห้าบาทค่ะ
จ้า น้ำหวานอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอานะ
ค่ะไหมคะเนื้อหมูโลเก้าสิบได้ค่ะ
เดี๋ยวจะวนกลับมาอยู่ เดี๋ยวเอาเอา เอาชาไทยสอง
ชาไทยสองได้
จ้ะ เดี๋ยวมาเอานะ
ที่บ้านค่ะจ้ะ
อืมจริง หอมหอม ปลา ปลาปลาปลา
ไปก่อน
ธนาคารเนี่ยแบบมือพวกเราอะ เออ
น้องน้องพูดภาษาอังกฤษได้ไหมลูก มาพูดได้ไหม นี่หนูจะได้ฝึกภาษา
ไข่มดแดง อ๋อพินนี่อ๋อพินนี่ก็ขายบ่จ๊ะ
บ่ได้ขาย
บ่ <laughs> นึกว่าขายพินนำ <laughs> อ๋อจ้ะ
สาว
ยำค่ะ
เปิดอะไรนี่ไงเฟรนช์ฟรายลูก
นับพ่อแล้วจะจะได้
เฟรนช์ฟราย
หน่อไม้เนาะค่ะพี่น้อง
เอวามา
อุ้ยปู อันนี้สิบบาทป่ะจ๊ะ อ่า จ้า งามงามหน่อไม้เนี่ย หน่อไม้ก็สวย ปลาเผา
หมูอย่ามาตำหมูหน่อยอย่างว่าดียากว่ะ
แต่ละคนใหญ่กว่า
เออเฮาบ่ได้ใหญ่เด้อเฮาเศร้าใหญ่เด้อ
ปลาทู ปลาทูมีทุกไส้แล้วค่ะพี่น้องค่ะปลาทู
หน่วยไหนหน่วยใหญ่เนาะ
มะอึมีแต่หมากงามๆเนาะจ้ะเนาะ
จ้าเบิ่งสีมันโลดจ้าเบิ่งสีมันโลดเบิ่งสีมันโลดจ้า
คุณน่ะ สีงามๆ
โซนเดียวกันจ้าโซนเดียวกัน
เขียว โอ้เหลืองธรรมชาติเลยเนาะ
จ้า
มะอึงามๆเป็นตะเหนียวเนาะค่ะเนาะ
จ้ามันเพิ่มจ้า
อ๋อ ใส่กรอก ใส่กรอกดงมะไฟ ใส่กรอก ใส่กรอกดงมะไฟ แซ่บซื้อแล้วค่ะข้างก่อนซื้อแล้วข้างก่อนซื้อนี่แหละ <laughs> ซื้อจ้าซื้อกับคุณยายคุณยายคุณขายให้
ห้าบาทสิบบาทนะคะ
จ้า อันบั้งข้าวหลามบ่จ้าอันนี้ อ๋ออ๋อบั้ง
ขายไหมล่ะ สี่สิบละ
จ้า
ว่าจะมาบาทแล้วบ่
พริกสวยเนาะพริก เหมือนเดิมกล่องหนึ่ง <laughs> พิเศษพิเศษ
อ๋อ
<laughs> อัน
สี่สิบบาท
แม่ค้าข้าวมันไก่เพิ่นจำได้ กินบ่คือหมู่เนาะ <laughs> ลูกชายกินข้าวบ่คือหมู่ฝรั่งน้อยกินบ่คือหมู่ ค่ะกับข้าว หลายอย่างหลายแนวจ้ะพี่น้องจ๋า พู้นน่ะ โอ้ยตลาดเพิ่น แอ้ ยี่สิบ หน่อไม้ไร่
พี่พูดค่อยมันได้ยินอยู่วะ
ฮะได้ยินจ้ะ มันเข้าอยู่จ้ะ อันนี้ข้าวเหมามื้อนั้นซื้อไปครึ่งโลน่ะ แซ่บ <laughs> แซ่บเฮ็ดกินทั้งใส่กะทิทั้งกินเปล่าๆแซ่บจ้ะ พอนี่
เป็นข้าวใหม่
แม่นจ้ะ
อันที่ไล่ซื้อไปเลยกินเองเบิด
อืม ฮะ
ซื้อไปเลยกินเองเบิด
แม่นกินเอง
โอ้ย
กินเองซื้อไป
ซื้อตั้งหลายอย่างเนาะ
เอออืมกินผู้เดียวอีกเด้เดี๋ยวนี้
อืม
ลูก
พี่พี่อยู่บ้านไหน
อ๋ออยู่ ได้ข้าวมันไก่แล้วจ้า <laughs> ได้ข้าวมันไก่แล้วอุ้ยหอยหอยจูบหอยขมบ้านเฮาตัวนี้ค่ะ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอด้วยจ้ะเด้อ <laughs> ค่ะ
จ้าตามสบายเนาะ
อันนี้ก็ แกงเห็ดค่ะพี่น้อง อันก็เห็ดเฟืองเห็ดฟางมีซุอย่างซุแนวจ้ะพี่น้องจ๋าพุ่นน่ะ กับข้าวกับน้ำ
กุ้งเล็กมา ทางบริษัทเขาส่งเอาตัวใหญ่มาให้ก็เลยเนี่ย จัดไปตามราคา
มีแครอทบ่จ้าแครอท แครอทมีบ่แครอทสองหัวจ้ะ เท่าไหร่จ๊ะ
ยี่สิบ
จ้ะ อืม ปลาดุก อืม ค่ะ บักหุ่งก็มี ชุดเท่าไหร่คะ เอ้ยบักหุ่งนี่ค่ะสิบบาทบ่ เอาเอ่อเอาสองชุดค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูกลับมาเอาเด้อหนูย่างไปชุดเดี๋ยวหนูกลับมา
ยังคะ
จ้า
หมากฝรั่งอาทิตย์ก็มีมะพร้าวก็มีเด้อ
มีหยังแหน่นะหมากฝรั่ง จ้า อืม มีหลายอย่างหลายแนวเนาะของกินบ้านเรา ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะคะคุณยายจ๋า จ้ะ ไก่บ้านเราก็มีเนาะ <laughs> จ้ะ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะคะคุณยายจ๋า จ้ะ
แล้วมาถ่ายมันก็เดียวหลายๆหม่อง
จ้ะ <laughs> สิได้กระจายเนาะ สิได้โด่งดังเนาะคุณยายจ๋า <laughs>
ค่ะ
ค่ะ ถุงเท่าใดคะคุณยาย
สิบบาทค่ะ
เดี๋ยวเอาถุงหนึ่งเด้อ เดี๋ยวหนูกลับมาเอา หนูไปเอาของตรงหันก้อนร้านนี่ หนูสั่งอันบักหุ่งไว้ เอาถุงหนึ่ง เอา เอา เอาถุงนี้จ้ะคุณยายจ๋า จ้ะ
น้ำใบยะนางเด้อค่ะเด้อ
ค่ะโอ้ย มื้อนี้บ่ได้แกงหน่อไม้ค่ะคุณยาย <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อใหม่เนาะจ้ะเนาะ
จ้ามือใดแกง มือใดแกงมาซื้อให้เด้อ
จ้า คุณยายจ้ะ
ช่องใดนี่
ช่อง YouTube จ้ะ
จ้า ยูทูบเนาะ
เรียน YouTube จ้ะ มาดามสุ่ยสาวเมืองสกลนครจ้ะคุณยาย <laughs>
จ้า จ้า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  พอแล้ว
คุณน่ะ อัน ขนมปากหม้อป่ะจ้ะอันนี้
เอา
อ๋อ ปากหม้อ มีสุอย่างสุแนวกับข้าวบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย สะออนหลาย
โอ้ข้าจะใส่
สะออนผักสะออนหยัง
โอ้ย
มีเบิดค่ะ คุณน่ะค่ะพี่น้องค่ะ ตลาดหลายหลายใหญ่ๆค่ะ ย่างจนสุดลูกหูลูกตาค่ะพี่น้องค่ะ
มี
อยากให้มาย่างตลาดนำเด้ โพดว่าหลายคักสะออนผักสะออน
มาถึงเงินเดือน
ขออนุญาตถ่ายวิดีโอจ้า <laughs> โอ้ย ปลาร้าค่ะ ปลาร้า มีสุอย่างสุแนวค่ะ ปลาร้า คุณนะคะ
ปลาร้า
ปลาร้าค่ะ
เอาปลากระดี
อืม ปลากระดี มะเขือเทศก็งามๆเนาะพ่อค้าเนาะ
ครับ
มะเขือเทศงามกระเดียกกระดอ
เนี่ยสวยงามครับผม
ค่ะ
สิบบาทสิบบาทเลยจ้า
จ้า โอ้ อันไปทางนี้แล้วค่ะเนาะ สั่งอันนั้นเพิ่นไว้ โทษค่ะ ที่สั่งไว้ได้หรอบ่จ้า กลับแล้วจ้า <laughs> เอ้า <laughs> ไส
จ้า เดี๋ยวหาซื้อกินมื้อแลง
อ๋อ ซื้อมาซื้อข้าวมันไก่ให้อั่นพระเอกนำจ้ะ
อันได้แค่นั้นบ่นะฮะ
ของตัว
ถ่ายคลิปไป
สองอย่าง
<laughs> หน้าร้านว่าติ <laughs>
ใส่ยางบอกมาต้องสอนน้ำได้หมูสามชั้น
กุ้งสวยๆค่ะพี่น้องค่ะ
ไปไหน
มักถั่วกำเท่าใดคะคุณป้า
สิบบาทจ้า
เอาสองกำจ้ะ
จ้า
สองกำนี่ค่ะ
เออเอาสองกำสิบกันนะ
จ้ะ จ้ะ มักถั่วงามๆจ้ะพี่น้องจ้า ขนมจีนแห้งก็มีจ้า
ห่อละสิบบาทจ้ะ
จ้า
อันนี้ผักบุ้งแก้วกับปลูกเองค่ะ
ผักบุ้งแก้วเนาะปลูกเอง
ทุกอย่างเลยปลูกเองค่ะ
แม่นจ้ะโอ้ยผักสะแงงก็ก็งามจ้ะพี่น้องจ้า
ขะแยงค่ะขะแยงกำละห้าบาทค่ะ
จ้ะ คุณป้าผักพายกำเท่าใดจ้า
กำละสิบบาทจ้า
กำละสิบบาทมีแต่กำงามๆค่ะพี่น้องค่ะ เอาสองกำค่ะคุณยาย
กำเอากำได้กันหมดจ้า
กำใดก็ได้จะเอา สองกำนั่นเนาะ อันนี้
อันนี้ผักกระเยง
ผักสะแงงนาเนาะค่ะ
จ้ากำละห้าบาท
อืมเอาแต่ผักพายแหละจ้ะ ยี่สิบบาทเนาะ
จ้า
จ้ะ
ดอกอ่อน
ผักกันจองกำเท่าไหร่คะคุณป้า
ผักตูดจ้า
กำละสิบบาทบ่จ้า อ๋อ กินหยังเนาะสาวน้อยเนาะ
กินขนม
ผักกูดนี่เอาไปกินกับหยังคะคุณป้า
ลวกค่ะลวก
อ๋อ เอาแต่ผักกันจองนี่แหละจ้ะว่าคุณป้า เอากำหนึ่งจ้ะกำใดก็ได้จ้ะคุณป้าจ้ะ งามๆเนาะจ้ะเนาะ ผักกูดก็งาม
งามผักกูดก็งามเก็บแล้วก็มา
อืมจ้ะ ผักงามๆจ้ะพี่น้องจ๋ามีสุอย่างสุแนวค่ะ ของบ้านเฮา
เก็บแล้วก็มาจังมัดจ้า
จ้ะ เอามัดหนึ่งจากมัดใดก็ได้จ้ะคุณป้าคะ เพื่อขายจังไดคะคุณพี่
อันนี้หมดนี้ห้าสิบบาท
หมดนี่ห้าสิบบาทบ่
จ้ะ
เออเอาหมดนี่แหละค่ะคุณพี่ค่ะโอ้ยมันแก้วก็มีค่ะ
ให้หมดเลย จ้า
มันแก้วก็มีเนาะค่ะเนาะ จ้ะ เผือกงามๆจ้ะ มักฟักก็มีเด้อค่ะเด้อ อันนี้อันมันแก้วบ้านเฮาเนาะมีสองสีเนาะม่วงกับแดงค่ะ
จ้า จ้า